เราก็หาแมวเราอีกตัวหนึ่งตั้งนานนะเพื่อนๆ ดูมันอยู่นี่ โอ้ย สูงมากเลยนะเพื่อนๆ มันปีนไปทำไมนี่ <laughs> โอ้ย อีหนูท่อ ดูมัน ดูมัน เออ จะปีนไปเอาอะไรอ่ะ ดู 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 เดี๋ยวนะ ผมเปิดนี่ให้ดู อ๋อ พังแล้วเหรอ เนี่ย ดูเพื่อนๆ อีหนูท่อ อะไรวะ ดูมัน ดูมัน เออ จะลงยังไง เอา ถามก่อน จะลงไง เอา ตก ตก เอา เอา เออ เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป บันเทิงนะครับ อย่างที่เคยบอก ใครเป็นโรคซึมเศร้าให้เลี้ยงแมวนะครับ จะเป็นประสาทแทน